มีดราม่าหนึ่งเกิดขึ้นเป็นเรื่องในครอบครัวครับแต่ว่าผู้เป็นลูกสุดทนนะฮะเห็นแม่แท้ๆของตัวเองเนี่ยพาญาติซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงมารักษาที่บ้านเพื่อหวังเงินเดือนเดือนละ
ค่ะ
แปดพัน แต่การดูแลของแม่นั้นปล่อยทิ้งๆขว้างๆครับเอาข้าวบูดให้กินพอเขาอุจจาระเรี่ยราดก็ไปตบตีด่าทอจนลูกทนไม่ไหวครับ
แม่เอกแม่เอกเคยโดนแม่ต่อยใช่ไหมเคยโดนแม่ตีใช่ไหม ใช่ไหมพูดได้เลยเดี๋ยวจะ ช่วยเขาตีใช่ไหมไม่ไหวแล้วใช่ไหม ใช่ไหม โอเควันนี้หนูให้เขามาช่วยนะโอเคป่ะ โอเค
อืม
นี่ฮะคุณผู้ชมครับ นี่คือผู้เป็นลูกนะฮะหญิงสาววัย
ค่ะ
ยี่สิบสามปีกำลังถามแล้วก็ปลอบใจน้าชายบอกน้าเอกน้าเอก
แม่เอกเคยโดนแม่ต่อยใช่ไหมเคยโดนแม่ตีใช่ไหม ใช่ไหมพูดได้เลย
แม่หนูเคยต่อยใช่ไหม
เดี๋ยวจะ ช่วยเขาตี
อืม
น้าเนี่ยพิการฮะ
ใช่ไหมไม่ไหวแล้วใช่ไหม
กำลังนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ใช่ไหม
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้
โอเควันนี้หนูให้เขามาช่วยนะโอเคแม่เอก
เธอเนี่ยยังได้แชร์ภาพความเป็นอยู่ของน้าด้วยนะ
แม่เอกเคยโดนแม่ต่อยใช่ไหมเคยโดนแม่ตีใช่ไหม
แล้วก็ระบุข้อความตามหน้าจอนะครับบอกว่าแม่เนี่ยนำผู้ป่วยติดเตียงซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องมาไว้ที่บ้านเพราะอยากได้เงินจากญาติๆเดือนละ แปดพัน แต่ลับหลังสิ่งที่ทำก็คือทำร้ายร่างกายเอาข้าวบูดให้กินพอน้าอุจจาระก็จะดุด่า
อืม
คือกินข้าวบูดก็ท้องเสียนึกออกไหมฮะ
ค่ะอืม
ลูกสาวเห็นพฤติกรรมแบบนี้ทนไม่ไหวครับแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ก็เลยโพสต์ลงโซเชียลมีเดียหวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเข้ามาช่วยเหลือหน่อย ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเลยครับไปที่บ้านพักย่านดอนเมืองไปเจอกับคนที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์ ซึ่งน้าชายที่พิการเนี่ยเขาเป็นผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก
ค่ะ
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าแม่ของเธอเนี่ยนำน้าชายมาดูแลนานกว่าหนึ่งปีแล้ว น้าชายยังพอช่วยเหลือตัวเองได้บ้างเพราะว่าฝั่งซ้ายยังใช้งานได้แต่พูดไม่ได้
อืม
แม่ก็หาข้าวหาน้ำมาให้แต่อาหารที่หามาให้เนี่ยมันไม่ถูกหลักเลยฮะบางทีมีแค่ข้าวกับน้ำซุปไม่มีผักไม่มีหมูบางมื้อข้าวที่เอามาให้ก็บูดที่ผ่านมาพยายามช่วยเหลือน้าชายเท่าที่ช่วยได้แต่เห็นไหมฮะเธอบอกว่าเธอก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ตั้งท้องเจ็ดเดือน
อืม
พยายามคุยกับแม่แล้วแต่ก็ไม่เป็นผลมีปากเสียงกันตลอดเพราะแม่อยากได้เงินครับ
มีบูดค่ะ เป็นเป็นแกงถุงถุงยี่สิบแบบตอนเช้าอย่างเงี้ยแล้วเอามาให้กินอีกทีนึงตอนเที่ยงมันก็บูดใช่ไหมพี่พอบูดปุ๊บแตก แตกปุ๊บโมโหหงุดหงิดก็ไปทุบเขาไปตีเขาไปว่าเขาเขาพูดไม่ได้อะเขาก็ต้องกินอย่างหนูไปกินก๋วยเตี๋ยวมากับแฟนอย่างเงี้ยซื้อมาฝากเขาเขาเหมือนอาหารที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะค่ะ เขาก็กินจนหมดเลยพี่หนูทนไม่ไหวอะพี่กับพฤติกรรมด้วยสิ่งแวดล้อมด้วยบั่นทอนจิตใจด้วยอ่าเขาเคยพูดว่าเขาบอกว่า เดี๋ยวถ้าเล่มรถกูหมดอะกูก็เอามันแบบเอาเอาให้ไปอยู่ที่อื่นแล้วเพราะว่าตอนนี้คือจะเอาตังค์
คือเหตุผลที่แม่เนี่ยยังเลี้ยงดูน้าชายแบบนี้ก็เพราะว่าจะเอาเงิน
โอ้โฮ
นะฮะเพราะว่าเอาเล่มทะเบียนรถไปจำนำเอาไว้ขณะที่ฝั่งแม่บ้างนะฮะ
อืม อา
แม่เนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้ผู้ป่วยที่เป็นน้าชายอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับแต่ว่าญาติไม่สะดวกดูแลตัวเองก็ป่วยเหมือนกันนะที่เห็นเนี่ยเป็นมะเร็งสมองนี่กอดเอวนักข่าวเราด้วยนะ
เออ
พาไปดูเลยบอกก็อยู่บ้านเฉยๆอ่ะก็เลยรับลูกพี่ลูกน้องมาดูแลแล้วญาติส่งเงินให้เดือนละสองครั้งรวมเป็นเงิน
อืม
หกพัน อ่ะยอดเงินไม่ตรงกัน
ค่ะ
ยืนยันครับไม่ได้หวังเงินแต่ที่ทำเนี่ยเป็นการตอบแทนบุญคุณด้วยนะ คือตอนเด็กเนี่ยแม่ของผู้ป่วยเลี้ยงเธอจนเธอโตมาส่วนตัวเนี่ยมีอาชีพปล่อยเงินกู้กินดอกเบี้ยแล้วสามีและลูกคนโตก็ส่งเสียเงินอยู่นะเดือนหนึ่งก็มีอีก
อืม
ห้าพัน กว่าบาทไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินย้ำว่าที่ผ่านมาดูแลผู้ป่วยอย่างดีไม่ใช่แค่ข้าวแค่น้ำนะทำกายภาพบำบัดให้ด้วย
โอ้ คนละเรื่องกันเลยเนาะ
เออเธอบอก
กับที่ลูกบอกอะ
ไม่เคยทุบตีเลยแต่บางครั้งผู้ป่วยเนี่ยไม่ค่อยได้ยินหรือมีอาการชักก็ต้องตบหลังตบไหล่ให้รู้ตัวตั้งข้อสังเกตถึงลูกสาวตัวเองบอกว่าเอ๊ะเอามาร้องเรียนเพราะลูกสาวอยากได้บ้านเป็นของตัวเองก็เลยกุเรื่องครับ
อืม อืม
นะ
ฟังนะ บางทีอ่ะเรียกแล้วไม่ได้ค่อยยินพี่อย่างเงี้ยแตะอย่างเงี้ยบางทีชักก็ตีแขนขาให้เพื่อรู้สึกตัวแค่นั้นแหละไม่ตีไม่ได้อะไรหรอก
อ๋อ อ๋อแต่พี่ก็ให้ข้าวข้าวบูดเขากินเหรอ
โอ้ข้าวหุงทุกเช้าบูดไหมน้องเดี๋ยวพี่ถามหน่อย
เออ
ข้าวหุงทุกเช้าบูดไหม
แต่แต่ในรูปมันมดมดแบบอันนั้นเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วมีพี่มีเงินกินพี่ปล่อยเงินกู้ พูดตรงๆมีเงินเดือนก็มีเงินผัวก็ให้
อ๋อ
คือเรื่องเรื่องมันจะเอาบ้านฟังนะเออตัวมันเอาช่วยคนอื่นเอาดีเข้าตัวฟัง
อ้าวปล่อยเงินกู้ด้วยนะฮะ
อ้าว แม่พูดไปอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ บอกลูกจะเอาบ้าน
เออ แล้วก็เอาดีเข้าตัวเอาชั่วใส่คนอื่น
เออ
ไม่รู้หมายถึงใครนะฮะ
ค่ะ
อ้าวขณะที่ประธานชุมชนบ้างฟังคนกลางแล้วกัน
ค่ะ
ประธานชุมชนอายุเจ็ดสิบหกบอกว่าโอ้ครอบครัวนี้เหรอรู้ปัญหามานานแล้ว
อืม
เคยเข้าไปตรวจสอบด้วยเห็นสภาพความเป็นอยู่ของผู้ป่วยตรงกับที่ลูกสาวมาร้องเรียน
อ้าว
นี่ไงฮะแล้วผู้ป่วยที่เป็นน้าของลูกสาวเนี่ยเกิดความเครียดถึงขนาดว่าพยายามฆ่าตัวตายมาแล้วสองครั้งนะ
อืม
แต่ประธานชุมชนเนี่ยไปช่วยไว้ได้ทันนะครับที่ผ่านมาเคยโทรแจ้งกระทรวงสาธารณสุขให้มาช่วยเจ้าหน้าที่ก็มา
อืม
การดูแล
ได้แค่ตรวจสุขภาพไม่สามารถย้ายไปที่อื่นได้ครับ
แม่เขาดูแล มันมันไม่ดีเท่าที่ควร การดูแล แม่เขาดูแลมันมันไม่ดีเท่าที่ควร
อืมอันนี้เราก็เห็น
หนึ่ง ฮะ
เราก็รู้
ใช่ฮะ
อืม
เห็น บางทีก็ทุบตี เขา แล้ว เอ่ออาหารการกินก็ไม่ดีเท่าที่ควรบางทีข้าวบูดมั่งอะไรข้าวที่มัน
เป็นอย่างที่ลูกสาวเขาโพสต์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่คนป่วยเขาเครียด
อืม
เครียดแล้วเขาคิดอยากจะตายเขาก็ไม่อยากอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ทรมาน
อืม อืม
เขาก็พยายามถัดถัดลงไปที่จะ ไปจมน้ำตาย อันนี้ก็ก็น่าเห็นใจครับ
โอ้โหฟังแล้วน่าสงสารมาก
โอ้โฮสะเทือนใจมากนะ
เนี่ยฮะเออคืออ่ะเรียนคุณแม่ด้วยความเคารพนะฮะไอ้สภาพความเป็นอยู่สภาพแวดล้อมอ่ะมันโกหกไม่ได้หรอก
อืม
มันเห็นเห็นกันอยู่นะฮะอย่างไรก็ตามครับล่าสุดอ่ะมีข่าวดีแล้วก็คือว่าญาติซึ่งเป็นพี่ชายของผู้ป่วยรวมไปถึงเจ้าหน้าที่พมมาแล้วฮะ
เข้ามาช่วยแล้วนะคะ
ช่วยแล้วเรียบร้อยตอนนี้รับตัวผู้ป่วยนะครับย้ายไปอยู่ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการที่บางปะกงฉะเชิงเทราเรียบร้อย
อื ม โอ้โฮ
โอ้ต้องขอบพระคุณมากๆจริงๆต้องขอบคุณลูกสาวของแม่นะ
ใช่
เนี่ย
เป็นลูกสาวนะคะ แต่ว่าที่สุดแล้วคือทนไม่ไหวจริง ๆ กับพฤติกรรมก็เลยออกมาแล้วก็เปิดโปงเรื่องนี้
อืม โอ้โห
สงสารคนป่วยที่สุดนะคะ เพราะว่าลำพังป่วยตัวเองก็แย่อยู่แล้ว
ครับ ก็แย่อยู่แล้วเออ
แต่มาเจอเรื่องแบบนี้อะ
ครับ